ซ่อมกีตาร์ขอนแก่นสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูในเรื่องของการซ่อมสะพานสายนะครับ ในตัวอย่างนี้ทางช็อปจะทำการซ่อมสะพานสาย แบบใช้การยิงพินล็อกสะพานนะครับ ยิงพินล็อกสะพานเพื่อให้ไม้หน้ากับ ตัวสะพานสายเนี่ยยึดติดกันนะครับ สะพานสายตัวนี้ มีรายละเอียดและมีองค์ประกอบอะไรบ้างเดี๋ยวมาไล่ดูทีละส่วนนะครับ ตัวนี้คือสะพานสายนะครับมีสะพานสายตัวนี้ไม้หน้า farbod ตัวนี้ saddle นะครับ ตัวนี้คือพินล็อกสาย พินล็อกสาย pin bridge นะครับ พินเนี่ยหักคานะครับ แท่งขาวๆข้างในเนี่ยนะครับมันหักคาอยู่ในรูนี้จำนวน 6 ชิ้นนะครับ หักคาล็อกเลย แล้วก็ตัวสะพานสายเนี่ยมีการซ่อมมาแล้วนะครับ มีการซ่อมมีการใช้กาวผิดประเภทนะครับ ผิดชนิดนะครับรอยพวกนี้นะครับนี่คือร่องรอยการซ่อม ดูลักษณะกาวเนี่ยเป็นกาวที่เราไม่ได้ใช้ในงาน กับงานนี้นะครับเป็นกาวชนิดอื่น ชนิดแข็งตัวแล้วเวลามันแข็งตัวในกาวตัวนี้มันจะเป็นมีฟิล์มนะครับ มีฟิล์มมาคั่นอยู่ทำให้การทำงานเนี่ยทำต่อค่อนข้างยาก ตัวสะพานสายก็ อาจจะเกิดความเสียหาย ไม้หน้าก็เกิดความเสียหายจากกาวชนิดนี้ด้วยนะครับ ตัวสะพานสายนะครับเนี่ยลอยยกขึ้นจากตัวไม้หน้านะครับ การซ่อมที่ถูกวิธีนะครับของทางช็อปเนี่ยมีตัวอย่างให้ดูเยอะนะครับ กีตาร์หลาย ๆ ยี่ห้อ ทางช็อปได้ทำมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ส่วนตัวอย่างนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการซ่อม เรียกว่าซ่อมที่ปลายเหตุก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเป็นการยิงพินล็อกสะพานเพื่อล็อก แล้วก็เสริมอุปกรณ์บางส่วนเพื่อให้ ตัวสะพานสายกับไม้หน้าเนี่ยมันยึดติดกันนะครับ ยึดติดด้วยแรงพินนะครับ ไม่ได้ยึดติดด้วยแรงกาว หรือไม่ยึดติดด้วย bonding ที่เป็นลักษณะของกาวที่เกี่ยวกับพื้นที่ผิวสัมผัสนะครับ พินเนี่ยจะช่วยพยุง รับแรง ตึงสายนะครับ พิน 2 ตัว 3 ตัวนะครับ จะรับแรงตึงสาย แล้วก็จะใส่อะไรให้ใส่สายกลับคืนให้นะครับ นี่ก็เป็นการซ่อมอีกรูปแบบหนึ่งครับ เราก็จะสังเกตได้นะครับว่าตัวไม้หน้าเนี่ย ไม้หน้าของกีตาร์นะครับเนี่ยไม้หน้าชิ้นนี้เนี่ยมันมีส่วนของ ส่วนที่ปูดแล้วก็ส่วนที่ยุบนะครับ มันเป็นผลมาเนื่องจากว่าตัวสะพานเนี่ยมันยกตัวขึ้น พอเวลาสะพานมันยกตัวนะครับ ตามกฎของฟิสิกส์แรงธรรมชาติของมันเนี่ยมันจะมีแรงยกจากแรงสายนะครับ แล้วก็มีแรงดันแรงดึงนะครับ แรงดึงในแนวนี้เนี่ยแรงดึงวิ่งในแนวแกนนี้นะครับ แล้วก็แรงยกแนวนี้ ยกขึ้น เพราะฉะนั้นส่วนของสะพานตัวนี้ก็จะรับในเรื่องของแรงดัดไปด้วยนะครับ มีแรง ยกบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแรงกดบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยยกสะพานขึ้นเพื่อมันจะทำให้แรงตึงสายเนี่ยมันจะพยายามทำให้สะพานเนี่ยมันพลิกตัวนะครับ มันก็เลยยกให้อ้าออกบริเวณตรงนี้นะครับ ด้านฝั่งนี้จะอ้านะครับ ฝั่งนี้จะอ้า ฝั่งนี้จะไม่อ้านะครับ มันเป็นเรื่องของแรงดึงนะครับ แรงดึงสายที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คลิปนี้จะเป็นการซ่อม เรื่องของพินล็อกสะพานนะครับ